ถ้าฉันให้เงินคนละล้านอ่ะจะเอาไปทำอะไร
ผมให้เมยหมดเลยครับแม่
ผมจะเอาไว้ต่อยอดใช้ชีวิตหลังแต่งงานครับ
ผมวิ่งไม่ไหวแล้วครับ
ผมไหวครับเพื่อเมยผมสู้ครับ
ถ้ารักฉันจริงอ่ะ ก็วิ่งตามมา
แต่ถ้าไม่ไหวอ่ะ ก็ตามนั้นแหละ
ผมไหวอยู่แล้วครับเพื่อเมยผมทำได้แต่ให้พี่การมันไม่ไหวให้มันถอนตัวไปเลย
งั้นไป รอบสุดท้ายวิ่งให้ถึงบ้านฉันละกัน
คุณคะเป็นไรไหมอะ โอ๊ย
เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ ผมมาหาคุณเมยครับ หลีกไปครับ
จะถึงแล้วครับเนี่ย โอ้
ถึงแล้วครับ
นี้ก็รู้ผลแล้วใช่ไหมครับคือผมชนะแล้วใช่ไหมคุณแม่
ตอนนี้ยังไม่มีใครชนะ
แล้ว คุณแม่จะทดสอบอะไรพวกเราอีกล่ะครับ
ถามทำไมอ่ะ ถ้าไม่ไหว ก็ออกไปได้นะ
ไหวสิครับ
เอานี้ไป
นี่ คุณแม่เอาไอ้ไฟหลีนี่ให้พวกเราทำไมครับ
งั้นก็แสดงว่า ไฟหรี่อันนี้ ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณเมยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฉันกับไฟหลี่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกันค่ะ
ฉันจะให้เธอสองคนเนี่ย อธิบาย ถ้าเปรียบไฟหลีนี้เหมือนกับเมย มันคงไม่ยากไปใช่ไหม เอางี้เริ่มที่แน็กก่อนละกัน
ถ้าเปรียบคุณเมย เป็นเหมือนกับไฟหรี่อันนี้ ก็คงเปรียบเสมือนองค์ประกอบของรถแบบผม ที่ไม่สามารถขาดมันไปได้ คุณเมย คือแสงสว่างของผม ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแสงสว่างเล็กๆของคนอื่น แต่ถ้าเกิดสำหรับรถยนต์แบบผม ขาดแสงสว่างอันนี้ไป ในเวลากลางคืน ก็คงจะไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ ถ้าเกิดว่าผม มีคุณเมย เป็นแสงสว่างในชีวิต ชีวิตของผม ก็คงก้าวเดินต่อไปได้อย่างมีความสุขครับ
ตามผมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเปรียบกับคุณเมยเป็นกะหรี่นี่
ไฟลี
พูดผิดนะครับกันเอาใหม่นะครับ ถ้าเปรียบกับคุณเมยเป็นไฟหรี่นี่ก็
ไม่เป็นไรอะลูกไม่ ไปแล้ว ไม่โอ้ย
คุณแม่ครับ คุณเมยเป็นอะไรอะครับแม่
ไม่ เป็นอะไรอะลูก
คุณแม่ครับนี่คุณเมยเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะคุณเมยเป็นอะไรครับ
ก็จะเป็นอะไรล่ะฮะก็เป็นง่อยเนี่ยมึงเห็นไหมฮะจะหลอกให้เรามาแต่งงานกับลูกมันไง
คุณสองคน พอจะมีเงินไหมคะ
โอ้ยถึงมีก็ไม่ให้หรอกเว้ยอ๋อที่เปรียบลูกเป็นไฟหรี่เนี่ยก็คิดจะให้ลูกใช้ลูกหาเงินใช่ไหมฮะเห็นลูกเป็นกะหรี่เหรอ แบบนี้กูไม่เอาด้วยหรอกเว้ย
เฮ้ย
คุณ จะไปแบบเขาก็ได้นะ
ใช่ค่ะ คุณไปก็ได้
ไม่เป็นไรนะลูก เมยยังมีแม่อยู่ข้างๆ
แม่คะ ทำไมทุกคนถึง ชอบเอาเปรียบเราอะคะ
ก็เพราะว่าลูก ยังไม่เจอคนที่จริงใจ ก็เป็นแบบนี้แหละลูกนะ
ไม่เป็นอะไรอะลูกไม่
<laughs>
ไม่เป็นอะไรอะลูกฮะ ไม่
เมยครับ นายขอโทษนะ เมื่อกี้แน็กไม่ได้หนีไปไหนหรอก แน็กแค่ ไปเอาเงินมาให้เมยนะ ผมขอบอกอะไรแม่กับเมยหน่อยได้ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็เป็น คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่บกพร่องทางร่างกาย แล้วก็ เป็นคนที่ ฐานะดีนิดหน่อย แม่กับเมย ต้องการที่จะทดสอบผม ส่วนผม ก็อยากจะทดสอบเมยเหมือนกัน ผมอยากรู้ว่า ถ้าเกิดว่าผมเป็นคนจน เมยเขาจะรังเกียจผมไหม แต่ผมก็ได้รู้แล้วว่า เมยเขาไม่เคยรังเกียจผมเลย แล้วก็ยังมอบความรักให้กับผม แม่เอาเงินนี้ไปให้เมยรักษานะครับ แล้วแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่าต่อจากนี้เนี่ย ผมจะมาช่วยแม่ดูแลเมยเอง ผมรักเมยจริงๆนะครับ
ที่จริงเมยไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะ เมยกับแม่ ต้องการจะทดสอบคนที่จะเข้ามาในชีวิตแค่นั้นเอง
ใช่จ้ะ แม่ก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไร ไม่ว่าจะยากดีมีจน ยังไงแม่ขอแค่เป็นคนดีเป็นคนขยันแล้วก็มีเมตตา แค่นี้ เราสองคนแม่ลูกก็ดีใจแล้วจ้ะ
ถ้าตอนนี้เมยไม่เป็นอะไร งั้นเงินก้อนนี้ ก็คงไม่ได้เอาไปใช้รักษาเมย แม่ครับ งั้นผมขอเอาเงินก้อนนี้เนี่ย มั่นหมายกับเมยได้ไหมครับ เมยครับ แต่งงานกับแน็กนะ
แต่งค่ะ
เธอคือรักแท้ที่หา มานานในชีวิตปรารถนาจะได้เจอ เต้นรำในชุดงานวิวาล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 าแค่มองตา ก็รู้ว่าคืนนี้ชวนเธอบรรเลงบทเพลงรักของสองเราที่รำร้องลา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  โปรดเธออย่าช้าลาลาลารีบมาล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 า oh baby เราจะใช้คำคืนนี้ไปด้วยกัน